อยู่กับเจ๊หนูแดงแล้วนะคะ ก็คือวันนี้ที่รอคอยมีจริงถูกไหมเจ๊
ค่ะ เออใช่ วันนี้ที่รอคอยมีอยู่จริง
ฉันบอกแล้วว่าจะมีก็คือมีกังนัมไม่เคยทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ ไม่เคยผิดหวังแถมมีเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง
สำหรับใครที่เขากดบัตรไม่ทัน วันนี้เขาได้มาอยู่ในงานแล้ว
เพราะว่ามาร่วมกิจกรรมของกังนัม
ใช่เขาร่วมกิจกรรมของ GangnamClinic นะคะ แล้วงานของพวกเราก็คือเครียดมาก คัดเลือกยากจริงๆ แบบทุกช่องทางในโซเชียลแตกจริง
ถามเจ้ดีกว่า คือคนเล่นกิจกรรมเราเยอะมาก แสดงว่ากระแส
ใช่
เก่งน้ำปิงเนี่ยแรงจริง
ที่สุดพ่อครูก็คือขึ้นหิ้งเลย
วันนี้มาในธีมอะไรคะงานวันนี้
วันนี้มาในธีมนะคะ เราจำลองเหมือนเราอยู่ในงานวัด
เออ
เขาจัดกันยิ่งใหญ่อลังการ มีบ้านผีสิงให้ด้วย
และที่สำคัญคือฮอลตอนนี้คนแน่นมาก ถามเจ้ดีกว่าว่าวันนี้เตรียมตัวมาตั้งแต่กี่โมง
เอาจริงๆป้าเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่าเราต้องมาออกบูธ GangnamClinic ของเราเนาะ ก็จะมีของมีกิจกรรมอะไรให้ลุ้นรับของรางวัลน่ารักน่ารักกลับบ้านไม่ว่าจะเป็นกล่องจุ่ม insert กล่องจุ่มหวี
กล่องจุ่มหวี
สติ๊กเกอร์
ทุกอย่าง voucher มาหมด
voucher บาบานะคะ วันนี้คือแบบว่าเราไม่อยากให้กลับบ้านมือเปล่า เราก็เลยยกทุกอย่างมาไว้ที่นี่ แบบ limited edition
ก็คือคนเล่นเยอะมาก แล้วเราก็สุ่มมาเป็นการเรียบร้อยแต่สำหรับคนที่ไม่ได้จะมีอะไรให้เขาต่อไหม
ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจไป กังนัมของเราอ่ะทำแบบนี้เล่นใหญ่อย่างต่อเนื่อง ไม่มีหยุดไม่มีพักไม่มีเบรกเนาะสำหรับกิจกรรมดีๆ ในครั้งหน้าเราจะไปซีรีส์ไหน หรือจะเป็น special กับน้องๆหรือเปล่าเก่งน้ำปิงหรือเปล่า
ใช่หรือจะมีเก่งน้ำปิงอีกหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามที่เพจข่อง
ใช
GangnamClinic
และที่สำคัญนะคะ วันนี้ที่เรามาน้องไม่ได้เป็นแค่ศิลปินในซีรีส์แต่เขาเป็นพรีเซนเตอร์
ของ GangnamClinic
ใช
นี่ค่ะน้องก็ยืนอยู่ตรงนี้
่ มันจะธรรมดาไม่ได้แน่นอนนะคะ ในเมื่อเขาเป็นพรีเซนเตอร์ GangnamClinic เราก็ต้องเล่นใหญ่ แล้วก็กิจกรรมจะมีอะไรให้ลุ้นสนุก หรือว่าร่วมสนุก คนที่พลาดไม่ต้องเสียใจไป่
ใช บอกแล้วนะคะว่าเก่งน้ำปิงเนี่ยน้องเป็นพรีเซนเตอร์ของเราดังนั้นอาจจะมีอีกแน่นอน
ใช่
ให้รอลุ้นกัน